บาปของดาวิด ตอนจบ ดาวิดทรงทราบข่าวและทรงคร่ำครวญถึงอับซาโลม อาฮิมาอัสบุตรสาโดกกล่าวว่า ขอให้ข้าพเจ้าวิ่งนำข่าวไปทูลพระราชาว่า พระยาเวห์ทรงช่วยกู้พระองค์ให้พ้นจากมือศัตรูของพระองค์แล้ว โยอาบก็ตอบเขาว่า ท่านอย่าเป็นคนนำข่าวไปในวันนี้เลย ท่านจงนำข่าวในวันอื่นเถิด แต่วันนี้ท่านอย่านำข่าวเลย เพราะว่าโอรสของพระราชาสวรรคตแล้ว โยอาบก็สั่งชาวคุชคนหนึ่งว่า จงไปทูลพระราชาให้ทรงทราบ ตามสิ่งที่ท่านได้เห็น ชาวคุชคนนั้นก็ย่อตัวลงคำนับโยอาบ แล้วก็วิ่งไป อาฮิมาอัสบุตรสาโดกจึงเรียนโยอาบอีกว่า จะอย่างไรก็ช่างเถิด ขอให้ข้าพเจ้าวิ่งตามชาวคุชคนนั้นไปด้วย โยอาบตอบว่า ลูกเอ๋ย เจ้าจะวิ่งไปทำไม เพราะว่าการส่งข่าวนี้จะไม่มีรางวัลให้แก่เจ้า เขาตอบว่า จะอย่างไรก็ช่างเถิด ข้าพเจ้าจะขอวิ่งไป โยอาบจึงบอกเขาว่า วิ่งไปเถอะ และอหิมาอัสก็วิ่งไปตามทางที่ราบที่หน้าชาวคุชนั้นไป ดาวิดประทับอยู่ระหว่างประตูเมืองทั้งสอง มีทหารยามขึ้นไปอยู่บนหลังคาของประตูที่กำแพงเมือง เมื่อเงยหน้าขึ้นมองดู นี่แน่มีชายคนหนึ่งวิ่งมาตามลำพัง ทหารยามคนนั้นก็ร้องกราบทูลพระราชา พระราชาตรัสว่า ถ้าเขามาลำพังก็คงคาบข่าวมา ชายคนนั้นก็วิ่งเข้ามาใกล้ ทหารยามเห็นชายอีกคนหนึ่งวิ่งมา ทหารยามก็ร้องบอกไปที่นายประตูเมืองว่า ดูสิ มีชายอีกคนหนึ่งวิ่งมาแต่ลำพัง พระราชาตรัสว่า เขาเป็นคนนำข่าวมาด้วย ทหารยามนั้นกราบทูลว่า ข้าพระบาทคิดว่าคนที่วิ่งมาก่อน วิ่งเหมือนอหิมาอัสบุตรสาโดก และพระราชาตรัสว่า คนนี้เป็นคนดี เขามาด้วยข่าวดี แล้วอาหิมาอัสร้องทูลพระราชาว่า ขอสวัสดิภาพมีแด่พระราชา เขาก็ย่อตัวลงเฉพาะพระพักตร์พระราชา ซบหน้าลงถึงพื้นดินทูลว่า สาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาท พระองค์ได้ทรงมอบบรรดาผู้ที่ยกมือของพวกเขาต่อสู้กับพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทแล้ว พระราชาตรัสถามว่า อับซาโลม ชายหนุ่มนั้นสบายดีไหม อาหิมาอัสทูลตอบว่า เมื่อโยอาบใช้ผู้รับใช้ของพระราชามา และข้าพระบาทผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเห็นผู้คนสับสนกันใหญ่ แต่ไม่ทราบเหตุ พระราชาตรัสว่า จงหลีกมายืนตรงนี้ เขาจึงหลีกไปยืนนิ่งอยู่ นี่แน่ชาวคุชนั้นก็มาถึง ชาวคุชนั้นกราบทูลว่า มีข่าวดีถวายแด่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาท เพราะในวันนี้พระยาเวห์ทรงแก้แค้นให้ฝ่าพระบาทพ้นจากมือของบรรดาผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้ฝ่าพระบาท พระราชาตรัสถามชาวคุชนั้นว่า อับซาโลม ชายหนุ่มนั้นสบายดีไหม ชาวคุชนั้นทูลตอบว่า ขอให้บรรดาศัตรูของพระราชาเจ้านายของข้าพระบาท และคนทั้งปวงที่ลุกขึ้นทำร้ายฝ่าพระบาทเป็นเหมือนชายหนุ่มผู้นั้นเถิด พระราชาทรงโทมนัสนัก เสด็จขึ้นไปบนห้องที่อยู่เหนือประตู และทรงกรรแสง เมื่อเสด็จไปพระองค์ตรัสว่า โอ้ อับซาโลมบุตรของเรา บุตรของเรา อับซาโลมบุตรของเราเอ๋ย เราเองอยากจะตายแทนเจ้า โอ้ อับซาโลมบุตรของเรา บุตรของเรา